ทำไมผู้ชายเวลามีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงเนี่ย แล้วพอรู้ว่าผู้หญิงท้อง ทำไมผู้ชายถึงเลิก และทำไมไม่คิดถึงตอนที่อยากได้เขามาบ้าง
พี่ว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างตั้งแต่ก่อนหน้าที่จะมาถึงก่อนที่จะท้องเนี่ย
อืมอืม
ว่าความสัมพันธ์ของหนูเป็นยังไงแล้วนั่นคือสาเหตุที่รายการ churakchuros ของเราจะย้ำเสมอว่าเวลาเรามีเพศสัมพันธ์เนี่ยแล้วเรายังไม่พร้อมเราจะต้องคุมกำเนิดเราจะต้องป้องกันตัวเองไม่ใช่บอกว่ามีโดยอุบัติเหตุมันไม่เหมือนในหนังเธอเข้าใจไหมมันไม่ใช่ลูกชีวิตจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นท้องที่มีคุณภาพคือการท้องที่ทั้งคุณพ่อคุณแม่เออแล้วก็พร้อมแล้วทั้งสองฝั่งยังไงเราก็ควรจะต้องให้คุณผู้ชายใช้ถุงยางอนามัย
อืม อืม ค่ะ อืม
ส่วนคุณผู้หญิงหนูก็จะต้องไปเลือกวิธีกำเนิดที่เหมาะสมจะเป็นกินยาคุมกำเนิดก็ได้ฉีดยาคุมกำเนิดอะไรก็ได้เราจะหยุดคุมกำเนิดก็ต่อเมื่อเรารู้ตัวเองว่าเราพร้อมแล้วที่เราจะมีน้องหรือว่ามีบุตร
ค่ะ
รักคืออะไร